ครับ สวัสดีครับ อู่แจโต้ลพบุรีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีนาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เราเดินทางจากจังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าสุพรรณบุรีนะครับ นะ ไปหาข้าวทานนะ ไปหายำทานกันครับ เจ๊กุ๊กนะครับ ชวนไปอีกแล้วครับ นะ มาด้วย Volks Caravelle T สี่ ครับ คันเดิมนะฮะ ตอนนี้จอดอยู่แถวแถวอ่าแถวแถวขั้วทองแดงนะฮะ นะ ปั๊มปตทนะครับ นะ ทางที่ออกบายพาสนะฮะ ก็แถวบ้านแพรกแหละฮะ พูดง่ายๆนะครับ ตอนนี้ไทเกอร์กำลังจอดรถอยู่ในช่องที่ล้างรถนะครับ เป็นการล้างรถหยอดเหรียญอัตโนมัตินะครับนี่ฮะตามป้ายนะครับไทเกอร์กำลังฉีดน้ำอยู่นะครับนะฮะเขาเรียกว่าอ่าเดี๋ยวผมอ่านก่อนนะฮะตู้ล้างรถนะครับ หยอดเหรียญนะครับนะ แล้วมีปุ่มกดครับ มีการปล่อยน้ำยาล้างรถออกมานะครับ แล้วก็ล้างรถครับนี่ครับไทเกอร์กำลังยืนฉีดอยู่นี่ครับนี่ครับนะล้างด้วยตัวเองนะครับนะก็คือหยอดเหรียญครับ แล้วก็จะมีโฟมล้างออกมาฮะแล้วก็มีน้ำนะฮะล้างแล้วก็มีสายลมที่เปิดให้เราไล่นะครับ นะตอนนี้อยู่ในปั๊มครับ ผมก็นั่งรอในรถนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวที่จังหวัดสุพรรณนะครับ แล้วก็อ่าจะถ่ายที่ร้านอีกทีนะครับ ก็คงเป็นร้านเดิมแหละครับแรดคาเฟ่นะครับ นะ เพราะว่าเราชอบสไตล์ยำนะครับ แล้วก็ของทะเลนิดๆหน่อยๆนะครับ นะกินกินตามอัตภาพนะครับ นะ ก็เบื่ออาหารที่บ้านตอนเย็นครับ นะ ก็พยายามเดินทางกันนะฮะแล้วก็ทำคลิปรถเก่านะครับ Volks Caravelle T สี่ ครับรถ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะสามารถไปได้ทุกที่นะครับ นะพาลูกๆไปด้วยครับนี่ครับเอาบ๊ายบายกันลูกคุณชมพูบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะไปไหนลูกวันนี้บอกนี่บอก เอฟ ซี นี่ไปไหน
ไปเที่ยว
ที่ไหนลูกจังหวัดอะไรลูก ไปจังหวัดอะไร
กรุงเทพอะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เออโอเครัสเซีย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 บ๊ายบาย เอฟ ซี นะลูกบ๊ายบายหน่อยหันมางี้ดิลูกหันมาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะสวยๆสิสวยๆหนูดูอะไรอยู่น่ะรัสเซียหนูดูอะไรอยู่ลูกฉีดน้ำเหรออ๋อดูอ้วนล้างรถ
ล้างโฟมด้วย
ล้างโฟมด้วย ก็เมื่อกี้รัสเซียบอกว่าอ้วนล้างรถ รัสเซียพูดรัสเซียรัสเซียเซเลอร์ลูก เป็นไงมั่งหยอดเหรียญใช้เงินเท่าไหร่ลูกบอก เอฟ ซี ดิ
ยี่สิบบาทครับ
ไม่ถึงอะ
เหลือเหลือห้าบาท
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาท
อ่ะสิบห้าบาทนะครับ หยอดหยอดสิบห้าบาทแล้วลูกหรือไง
หยอดยี่สิบบาทนะแต่อีกห้าบาทก็ให้คนอื่นเขาใช้
อ๋อหยอดไปยี่สิบบาท
ใช่
ตอนนี้เราจะเหลือเลขตัวเลขอยู่ที่ตู้ห้าบาท
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าเราใช้เงินไปสิบห้าบาท
ใช้สิบห้าบาท
ใช้โฟมไป ใช้น้ำล้างรถไป
ใช่สองอย่าง
สองอย่างสิบห้าบาท
แต่ที่เหลือเดี๋ยวให้ลมวิ่งผ่านไปแห้งเอา
อ่าแล้วเราไม่เป่าลมเลยลูก
ไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทัน
ขอบประตู
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันอ่าอ่าโอเคสรุปว่าอยู่ในตู้ห้าบาท
เหลือด้วยห้าบาท
คนอื่นก็ใช้ได้ดิงั้นอ่ะ
คนอื่นใช้ได้ห้าบาท
อ่าคนอื่นใช้ต่อไปเลยห้าบาท โอเคนะครับก็ตู้ไม่มีคนล้างนะมีอยู่คันนึงครับมาด้าสกายทีครับสีแดง นะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับไทเกอร์ขับรถออกมาแล้วครับ นะเดี๋ยวไปรับเจ๊ครับเจ๊ไปซื้อน้ำให้ทานนะที่เซเว่นนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับเป็นคลิปแรงบันดาลใจเหมือนเดิมนะครับนะ พยายามที่จะถ่ายนะครับ นะถ่ายตลอดนะฮะเพื่อให้ อ่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เผื่อท่านไหนใช้รถเก่านะครับ เนี่ยครับเจ๊กุ๊กเดินอยู่เนี่ยฮะ นะก็จะได้มีกำลังใจครับในการใช้รถนะเดี๋ยวผมจะลงออกไปถ่ายข้างนอกให้ดูว่าเราเอารถตัวไหนมานะจะได้เห็น นี่ครับ กินน้ำสิรอกินน้ำอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจ๊กุ๊กไปซื้อน้ำมาให้นะครับหน้าเซเว่น
แล้วก็หารถไม่เจอ
นี่นี่อ่ะทักทาย เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายไปไหนเนี่ย
ซื้อน้ำก่อน จ๋า
แจ้ง เอฟ ซี ที่ว่าไปไหน
มาให้ด้วยนะ มามามาไปร้านแรก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาก่อนจะส่งงานก่อน
อ่าหลบหลบหลบ
สั่งใช่ป่ะก็
อ่าซื้อลูกอม
เออเอา
เจ๊บอกค่าสั่งเหรอ อ่าเจ้าของรถบอกให้สั่งจานเบรกหลังได้นะครับ อี หกสิบ ครับ มาการเบรกดำเลยครับพอดีคลิปที่แล้วผมลืมบอกนะฮะ เป็นคลิป อี หกสิบ ที่ไฟ steering อ่า active นะ steering show นะครับ ก็เวลาเบรกก่อนจอดนะครับ มันจะดังเหมือนรถไฟเข้าชานชาลานะครับอีดอีดนะฮะคาดว่าเป็นที่จานเบรกนะครับ ก็ไทเกอร์แจ้งมาแล้วนะลูกว่าลูกค้านะครับ อนุมัตินะครับ นะเป็นท่านลูกค้าเรานะครับ ท่านลูกค้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ ก็อนุมัตินะครับสั่งจานนะฮะ จานเบรกใหม่คู่หลังครับ เดี๋ยวจานใหม่มาเราจะถ่ายดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ของ อี พี สองนะครับ อี หกสิบ ก็ให้ท่านดูครับเราจอดอยู่ที่หน้าเซเว่นนะฮะตอนนี้ ที สี่ ครับคันเดิมนะ นะก็ล้างคร่าวๆครับสิบห้าบาท นะก็ไปได้ทุกที่นะครับ CARAWELL นะลองวิ่งยางใหม่ด้วยนะครับเนี่ยที่เปลี่ยนมาวันนั้นฮะคลิปที่แล้วที่บอกนะ ยางปีสองพันยี่สิบสี่ครับ นะดูตามตัวเลขนะฮะ นะต้องข้างนู้นแหละฮะ นะปียางต้นปีเลยครับ นะครับเบอร์นี้นะฮะสองหนึ่งห้าครับหกห้า สิบหกนะฮะ ก็หมายความว่าแม็กขอบสิบหกครับอันนี้หน้ายางนะฮะ หน้ายาง สองหนึ่งห้านะครับ ส่วน ส่วนหกสิบห้านี่คือความสูงของตัวยางครับ นะความสูงของยางนะฮะ ก็เราใช้เบอร์นี้แหละครับ นะสองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ซี นะโค้ดนี้ครับ ก็เอาไว้เดินทางนะครับมียางเส้นใหม่ครับจะได้ปลอดภัยนะครับใช้ความเร็ว สูงๆนะครับจะได้ไม่รู้สึก ระแวงนะแล้วก็ความปลอดภัยจะได้มีกับตัวรถนะครับแล้วก็ผู้โดยสารที่ นั่งมาในรถนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นรถเก่านะครับแต่เราก็พยายามทำตามคู่มือนะฮะ นะ อ่าพูดง่ายๆครับเราจะไม่แหกกฎคู่มือครับ ถึงแม้ว่ารถเราจะจะมีราคาที่ถูกแล้วนะฮะ แล้วก็อายุรถอายุรถเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่เราก็ยังคงใช้คู่มือ นะครับเดิมของตัวรถ maintenance รถต่อไปเรื่อยๆคือทำตามคู่มือต่อไปเรื่อยๆถึงแม้รุ่นปีจะสูงขึ้นนะ นะไม่ว่าจะผ่านไปอีกห้าปีเจ็ดปีเราก็ต้องทำตามคู่มือไปแบบนี้ครับ นะนี่ครับผมจะถ่ายดูด้านหลังนะอ่ะเดี๋ยวผมนั่งก่อน พอดีว่ามีที่นั่งพอดีนะครับจะได้ไม่เมื่อยครับนี่ฮะ ผมนั่งพูดแล้วนะฮะเหนื่อย ก็โอเคครับฝากท่านไว้ด้วยนะฮะรถเก่านะครับ นะยิ่งเก่ายิ่งต้องดูแลให้ถึงนะ นะ ถ้าเกิดว่ารถมันเก่าเนี่ยฮะแล้วเราไม่ดูแลรถตามวงรอบนะครับหรือดูแลรถไม่ถึงนะฮะ มันก็จะทำให้การเดินทางทุกกิโลมีความเสี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อรถมันเก่าแล้วมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว นะครับเราก็ต้องทำให้ความเสี่ยงนั้นน้อยลงนะฮะนะ มันไม่ได้หมายความว่าความเสี่ยงจะหมดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การ maintenance ที่ถูกวิธีแล้วก็ตามวงรอบ มันจะทำให้ความเสี่ยงน้อยที่สุดครับ นะครับ โอกาสที่จะเกิด อุบัติเหตุขึ้นให้มัน มีน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ครับนั่นคือการใช้รถที่ถูกวิธีนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้นะฮะ Caravelle T สี่ ครับ สิ่งที่ผมนำมาเสนอในทุกๆวันนะครับและในทุกๆคลิปนะครับก็เหมือนคลิปที่ผมนั่งโต๊ะแหละครับนะใช้เวลาบรรยายเป็นชั่วโมง ก็ฝากฝากคลิปรถเก่าให้ท่านดู อ่าให้ท่านดูด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น ความรู้ทั้งหมดแหละครับถึงแม้เราจะเดินทางนะครับโอเคนะครับเจ๊กุ๊กไปแล้วเหรอครับอ่าไปแล้วครับเจ๊กุ๊กมาแล้วผมต้องขอจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอความกรุณาครับแชร์ไปครับ นะผู้ใช้รถเก่าทั่วประเทศจะได้มีกำลังใจกลับมาใช้อีก อีกครั้งนะครับนำรถเก่า มาวิ่งสู่ท้องถนนอีกครั้งนะครับ นะจะได้ไม่ต้องเสียค่างวดครับ นะส่งไฟแนนซ์นะครับเป็นภาระที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เฝ้าตามคลิปผมไว้ครับเผื่อวันหนึ่งคุณจะอาจมีโอกาสได้ใช้รถเก่าแล้วก็ทำตามแนวทางผมครับ นะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเนาะ นะเราต้องจบคลิปแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายลูกบ๊ายบายลาเซียลูกบ๊ายบายซีกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะกัน
เติมน้ำมันได้ป่ะน่ะ
สวัสดี นะ
เติมน้ำมันเริ่มอ่ะ
อ่ะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะสวัสดีเอ๊ะสำหน้า
เติมในก็ได้มีป่ะ
อ่า เติมน้ำมันเหรอเจเกอร์
ใช่ครับ
อ่า
ดูหน้าเฟซก่อน
อ่าเกอร์ bye bye เอฟ ซี หน่อยเกอร์มา bye bye เอฟ ซี หน่อยโอเคอ่าเจ๊กุ๊ก bye bye หน่อยจะจบคลิปแล้วนะเดี๋ยวเร็วเข้า bye bye อ่ะฟื้นฟู bye bye โอเคโอ้พี่ชายออโต้ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
บอกเขาเลยว่า
สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไปลูก
บอกบอกเขาว่า
แป๊บนึง